สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องPLOYPAPASนะคะ ห่างหายกันไปนานมากค่ะทุกคนล่าสุดก็คือคลิปยาวเราลงเมื่อตอน 5 เดือนที่แล้วนะคะ
5 เดือนที่แล้วนะคะ
หายไปนานมากเขาก็แบบว่ามันยุ่งๆเนาะทุกคนแบบแล้วคนก็แบบเรียกร้องให้แบบว่าเฮ้ยลงคลิปหน่อยไหมอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบมาวันนี้เรามาแต่งหน้ากันนะคะ ทุกคนก็ได้เห็นลุคในต้นคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้าตามนั้นเลยตอนนี้นะคะเขาก็ไปใส่คอนแทคเลนส์มาแล้วนะคะทุกคนตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะแล้วก็ใช้เป็นของ Many Lens นะคะตัวนี้เป็นคอนแทคเลนส์เกาหลีดีมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วแบบค่าโอน้ำเขาสูงมากนะคะ 55% เลยให้ดูใกล้ๆเขาจะบำรุงปากนะคะด้วยนี่เลยโมเลกุลจีนะคะอันนี้เป็นแบรนด์พี่อูนเนาะใช้ดีมากค่ะทุกคนบำรุงปากไปได้เลย แล้วก็ลงเป็นเซรั่มของ 4u2 นะคะตัวนี้จะช่วยเรื่องแบบ brightening นะคะก็ชอบมากๆอีกตัวหนึ่งที่แบบใช้จนจะหมดแล้วนะคะ เขาจะมีเม็ดสีชมพูชมพูข้างในด้วยทุกคนเห็นปะ พอเราทาไปใช่ปะมันก็จะแตกตัวแล้วก็บำรุงผิวนะคะ แล้วก็ใช้ It Bye Bye นะคะนี่เป็นตัว Dark Spot นะคะช่วยในเรื่องของแบบลดจุดด่างดำต่างๆนะคะอันนี้ก็เพิ่งใช้เหมือนกันนะคะยังไม่เห็นผลลัพธ์แต่ว่าใช้อยู่นะใช้อยู่ใช้ได้ไม่ถึงอาทิตย์เลยค่ะ จากนั้นจะใช้เป็นกันแดดจาก L'Oreal นะคะตัวนี้ใช้จนแบบ จะหมดแล้วค่ะทุกคนใช้ดีมากสองข้อนิ้วไม่วอกไม่ลอยนะคะสามารถลงไปได้เลยเขาเรียกว่าไงอะเป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อโลชั่นที่แบบว่ามันจะซึมเข้าผิวไปได้แบบไวมากๆเขาใช้เป็นสูตรสีแดงนะคะเคยใช้สูตรสีเขียวหมดไปแล้วนะคะแล้วก็มาใช้เป็นสูตรสีแดงเป็นสูตรใหม่ จากนั้นนะคะเรามาขั้นตอนแต่งหน้าบ้างเห็นไหมเอ่ยอันนี้เขาใช้เป็นของ 4u2 นะคะจะเป็น tone up นะคะเขาใช้เป็นสูตรสีชมพูนะคะจะช่วยในเรื่องของความแบบกระจ่างใสขึ้นนะคะเขาจะช่วยเพิ่มความ bright ให้ใบหน้านั่นเองนะคะสำหรับคนที่ผิวโทนสว่างนะคะก็สามารถใช้ได้เลยเขาจะมีด้วยกัน4สีนะทุกคนตัวนี้นะคะรุ่นนี้จากนั้นใช้ลิปส้มนะคะอันนี้ตัวเดิมเลยค่ะของ Pink Fat นะคะเบอร์ O02 นะคะเดี๋ยวเขาแปะพิกัดไว้ให้ทุกตัวนะคะทุกคนเดี๋ยวเขาจะแปะพิกัดไว้ให้ในเรียกนั่นอะไอ้ข้างล่างคลิปนะคะข้างใต้คลิปนั่นเองแล้วก็ลงทั่วรอยเลยนะคะใครมีรอยตรงไหนลงตรงนั้นเลยอย่างที่เคยสอนไปในคลิปก่อนๆนะคะคลิปก่อนๆก็คือมีอยู่5คลิปอะนี่นะคะก็ลงไปเลย เวลาที่คนลงลิปนะคะทุกคนก็แบบว่าเอาพวกแป้งฝุ่นหรือว่าเอาพับอะไรเงี้ยมาซับๆบริเวณลิปนะคะให้มันแบบแห้งให้มัน match ไปกับหน้านะคะไม่งั้นเนี่ยถ้ามันยังเหลือความหนึบๆอยู่เวลาเราลงรองพื้นหรือว่าคอนซีลเลอร์ต่อในขั้นต่อไปเนี่ยมันก็ทำให้หน้ามันส้มได้นะคะแบบส่วนมากคนจะเจอปัญหานี้กันบ่อยนะคะก็หาอะไรมาซับๆหน่อย วันนี้ก็จะใช้เป็น คุชชั่น ran นะคะ อันนี้ก็ดีมากทุกคนนี้ก็คือซื้อเองนะคะไม่มีสปอนเซอร์จริงๆค่ะ เขาใช้เป็นเบอร์2นะคะเขาว่าคือถ้าใครที่แบบตามคลิปเขาบ่อยแต่ว่าทุกคนจะเห็นเลยว่าเขาเป็นคนที่ไม่ชอบใช้ cushion เลย เพราะว่ามันรู้สึกปิดได้ไม่เนียนแล้วมันก็จะบางเกินไปนะคะสำหรับการปกปิดอะมันแบบมันไม่เลิศแต่พอได้เจอตัวนี้นะคะ บอกเลยว่า love มากทุกคนแบบมันใช่เลย นี่แหละ cushion ที่ฉันตามหา ก็คือลงให้ทั่วเลยค่ะทุกคนลงบนแบบลงทั่วใบหน้าเลยลงได้เหมือนรองพื้นเลยค่ะ แล้วก็ไม่หนักหน้าด้วยนะด้วยความที่เขาเป็น cushion นะเขาก็จะมีความบางเบาในตัวอยู่ งานผิวสวยมากค่ะตัวนี้ ซึ่งไหมล่ะ เลิศนะทุกคนดูปานเปิลก็คือแบบเนียนเวอร์ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน คือดีต้องมีติดบ้านจริงๆ แต่ว่าเขาว่าเบอร์2ก็อาจจะแบบเข้มไปนิดนึงนะคะสำหรับหน้าเขานะ จากนั้นนะคะใช้เป็นแป้ง 4u2 นะคะ อันนี้ก็เป็นแป้งผสมรองพื้นค่ะ แต่ว่าเขาจะไม่ได้ลงด้วยพับนะคะ เขาจะใช้เป็นแปรงนะคะ ในการลงด้วยแป้ง ตรงไหนที่มันแบบตกร่องง่ายๆไวๆเนี่ยทุกคนลงไปก่อนเลยนะคะ จุ่มแป้งแล้วก็จิ้มไปได้เลย บริเวณพวกตาเตอแบบร่องแก้มใด ๆนะคะ ทาให้ทั่วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาใช้เป็นพับนะคะ พับที่ว่าก็คือพับของแป้งฝุ่นนะคะ นี่เขาใช้ของ 4u2 เหมือนกันนะคะ เป็นรุ่นสีขาวนะ ก็เอาแป้งนิดหน่อยด้วยนะคะ แล้วก็ค่อยๆตบไป หน้าอยู่ทั้งวันนะคะ แล้วก็คุมมันได้ดีมากๆ ตบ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  จากนั้นก็ contour นะคะ ก็คือโลโก้หายไปหมดแล้วนะคะ เพราะว่าใช้แบบใช้ตลอดเลยของ 4u2 นะคะ มี 3 สีแล้วก็แบบวนๆๆทุกสีเลย จากนั้นใช้สีเข้มนะคะ ในการทำ contour จมูก จมูกมาแล้วค่ะ จากนั้นใช้ palette ตาของ 4u2 เหมือนกันนะคะอุ๊ยเรามันธาตุรัก 4u2 จะชัดเลยค่ะทุกคน อันนี้ 408 นะคะ แต่ว่าน่าจะไม่มีขายแล้วมั้งทุกคน น่าจะหมดสต็อกหมดแล้วนะคะ ก็ใช้เป็นสีอ่อนสุดนะคะ ในการลงให้ทั่วเปลือกตาเลย แล้วก็สีเข้มสุดนะคะ ลงบริเวณนี่เลย แล้วก็เอามาขัดดั้ง เอามาขัดเบ้านะคะ มาขัดเบ้า จริงๆเราเปลี่ยนแปรงให้มันเล็กลงก็ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยน เราฟุ้งก่อน ตีฟุ้งก่อน เปลี่ยนเป็นแปรงเล็กนะคะ จิกสีเดิมเลยค่ะ ลงข้างล่างตา แล้วก็ลงหัวตานิดนึงนะคะ สีทองตรงนี้ สีส้ม ลงบริเวณกลางตาค่ะ
พุ่งสุด
แล้วก็สีชมพูตรงนี้ลงบริเวณหัวตา นี่ตาก็จะดูแบบมีอะไรอะไร แล้วก็ลงล่างตาด้วยนะ แล้วก็ใช้ปัดแก้มนะคะเป็นสีโทนแบบว่าส้มอมชมพูนะคะเบอร์ M08 นะของ 4U2 เหมือนกันมีแต่ของ 4U2 ค่ะทุกคนนี่นะคะก็ลงไปเลย บริเวณโหนกแก้มนะคะเราจะใช้การจิ้ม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 นะคะจิ้มจิ้มจิ้มหนึ่งเราจะเอาตรงโหนกแก้มเนี่ยเข้มแล้วก็ไล่สีจากเศษแปรงๆเนี่ยมาอยู่ตรงหน้าแก้มนะคะเลยมาคางด้วยแล้วก็เลยมาปลายจมูกจากนั้นกลับมาตาต่อนะคะใช้เป็นอายไลเนอร์ของ Dejavu ค่ะ เอาแค่หางตาพอค่ะเห็นปะพอกรีดตาปุ๊บนะทุกคนหน้าก็คือเปลี่ยนเลย ก็จะได้ประมาณนี้นะคะตาเปลี่ยนเลยเห็นปะ ไฮไลท์นะคะเขาจะใช้เป็น palette นี้ค่ะอันนี้เป็น palette ใน Shopee นะทุกคนมันแบบมีหลายสีมากๆนะคะใช้บ่อยมากด้วยเห็นปะมีหลายสีมาเดี๋ยวเราจะใช้เป็นไฮไลท์ตัวนี้นะคะเป็นสีเป็นขาวอมชมพู จากนั้นใช้อายไลเนอร์ของ Brow It นะคะอันนี้เราใช้เป็นสีน้ำตาลในการทำ dolly eye ค่ะหยีตาปาดหยีตา ปาดแต่เขาเป็นคนที่ทำ dolly eye ยากค่ะเพราะว่าตาเขามันแบบคนดูตาเขานะคะมันจะมีแบบหลายเส้นมากๆเลยมันจะเขียนยากมากๆส่วนคิ้วนะคะก็ใช้ของ Brow It เหมือนกันนะคะเราจะทำเป็นเส้นไปก่อนล่างแค่หางพอค่ะตรงหัวเราปล่อยไว้เลยนะของ Dejavu นะคะอันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะปัดขึ้นเลย มันช่วยย้อมคิ้วให้ดูจางลงนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้จางมากเท่าไหร่ลิปวันนี้นะคะจะใช้ของ 4u2 นะคะนี่เป็น Matte and Gloss นะคะตัวใหม่อันนี้เราใช้เป็นเบอร์ 05 นะคะในการทาเป็นเบสปากไปก่อน ทาเกินขอบไปเลยค่ะ แล้วก็รอให้มันเซ็ตตัวแป๊บหนึ่ง 01 ค่ะ รอให้มันเซ็ตตัวก่อนนะทาด้านในนะคะแล้วก็ตรงกระจับ เกลี่ยให้ฟุ้งเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ด้วย นี่นะคะทุกคนแล้วเขาก็จะมีด้านที่มันเป็นกลอสและอันนี้คือแบบดีมาก เห็นปะไม่มีอะไรแบบไม่มีลิปที่เราทาไว้ติดออกมากับกลอสเลยอะทุกคนดูดิ นิ้วไม่ได้เปื้อนนะ ดูดิ ทุกคนจึ้งจริงอันเนี้ย ใช้เป็นที่ทาขนตาของ Gino McCray นะคะแล้วก็มัสคาร่าของ Dejavu ค่ะ ว่าความแตกต่างนะคะเลิศมากป่ะนี่คือหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำผมกันเลยค่ะทุกคนอยากดูตอนทำผมไหมอ่ะไม่ต้องหรอกมั้งเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินนะ <laughs> ป่ะเดี๋ยวเราไปทำผมกันค่ะดีดนิ้วปุ๊บปั๊บนี่เป็นไงคะทุกคนลุควันนี้นะคะก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะเป็นลุคแบบว่า earth tone นะคะจะมีความแบบสีน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลทุกอย่างคือน้ำตาลหมดเลยนะคะจริงๆก็ไม่น้ำตาลก็น้ำตาลอยู่น้ำตาลแหละ <laughs> น้ำตาลส้มกำๆประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะชอบลุคนี้กันนะคะทุกคนใครที่แบบว่าดูจนจบคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคนใครยังไม่ติดตามก็กดติดตามกันได้เลยนะคะไว้ถ้าว่างเนี่ยก็จะมาอัพคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะแต่ถ้าไม่ว่างก็ เหมือนคลิปล่าสุดค่ะทุกคน5 เดือนอัพคลิปทีหนึ่งนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย